ว้าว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 ทุกคน <laughs> ดีใจกับหนูแหม่มนะเด้อ ต้นอะโวคาโดแตกยอดอีกแล้วค่ะทุกคน และตอนนี้ก็สูงถึงหน้าอกของหนูแหม่มแล้วค่ะ เพราะว่ามันสูงแฮงเลยต้องเอาออกมาข้างนอกค่ะทุกคนนี่ เอามาใส่กระสอบรอง ตื่นมาเช้านี้รดน้ำผักน้ำสวนค่ะทุกคนก็เลยมาขยายต้น แยกออกมาจากตรงที่อนุบาลไว้ฝั่งพู้นนะคะ ตรงนั้นมันจะมีร่ม แบบเป็นฮ่มเป็นเงาหลายกว่า อันนี้ก็เลยขยายออกมาเพราะต้นเขา ทุกคนดูติล่ะ จะสูงเท่ากับหนูแหม่มแล้วค่ะทุกคนนี่การเพาะด้วยเมล็ดนะคะ ทุกคนแล้วก็แตกยอดออกมาแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ แตกยอดแบบนี้แล้วค่ะทุกคนก็จะมีบักม่วงที่เฮาสั่งซื้อมา อันนี้เป็น อ่า แก้วขมิ้นสามฤดูค่ะทุกคน สั่งซื้อมาห้าต้น ยังไม่มีพื้นที่ปลูก เราก็รอพื้นที่ปลูกค่ะทุกคน เราก็จะรอพื้นที่ปลูกนะคะ ถ้าได้พื้นที่ปลูกเมื่อไหร่เราก็จะเอาไปลงดินเมื่อนั้นค่ะทุกคน ให้ทุกคนมาดูด่านนี่เลยมันสวยมากจริงๆนะ นี่ มันแตกยอดใหม่ค่ะทุกคน ตอนนั้นหนูแหม่มเข้าไปดูคลิปของคนที่เขาทำเกษตรเนาะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันแตกยอดเป็นพุ่มเป็นอะไร เวลามันแตกยอดออกมาแบบนี้ ให้เฮาเด็ดยอดมันออกค่ะทุกคน นี่หนูแหม่มเด็ดยอดมันออกนะตอนนั้นเนี่ย มันตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงนี้ เห็นไหม ยังเป็นรอยดำๆอยู่ ทีนี้มันก็แตกยอดขึ้นไปแล้วค่ะทุกคนนี่ มันแตกยอดขึ้นไปใหม่ มันก็กลายเป็นพุ่มค่ะทุกคน มันก็จะเป็นพุ่ม มันจะทำให้ต้นมันไม่สูงมาก นะคะ มันสิแตกพุ่มแตกพุ่มออกมา เฮาอยากให้มันแตกพุ่มหลายๆ เฮาก็เวลามันออกยอดมาจั่งซี้ เฮาก็ เฮาก็เด็ดยอดมันค่ะ แต่ว่าหนูแหม่มจะไม่เด็ดแล้วนะ เพราะว่ามันแตกหลายพุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเอาไปลงดิน เฮาก็สิลงดินไปอีกอยู่เนาะ มันก็สิค่อยใหญ่แตกพุ่มแตกพุ่มไปจั่งซี้นะ โอ้ย ดีใจแฮงที่แบบว่าปลูกด้วยเมล็ดนะ เพาะด้วยเมล็ดแล้วมันได้สูงขนาดนี้ แล้วมันได้ใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันสมบูรณ์มากๆค่ะทุกคน ปุ๋ยหนูแหม่มไม่ได้ใส่นะ หนูใส่แค่ อ่า เปลือก เปลือกผลไม้ค่ะทุกคน ก็จะมีเปลือกผลไม้ที่หนูแหม่มขายในทุกๆวันเนาะ หนูแหม่มก็จะเอามาใส่ในโคนกระถางต้นไม้แต่ละต้นแต่ละต้นเนาะ อันนี้นี่ก็จะมีเปลือกมะพร้าว เปลือกมะนัด อ่า เปลือกมะม่วง เปลือกมะซีดา เปลือก โอ้ สามปีที่มีที่ขายอิหยังเสียบวกเปลือกมะกอกน้ำบางอย่างสิเนาะ แล้วที่สำคัญนะทุกคน เปลือกมะนัดเนี่ยมันจะย่อยสลายง่ายแม่นบ่ล่ะ มันก็จะยุบยุบยุบลงไป มันก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย แล้วมันทำให้ดินมันไม่แข็งนะคะทุกคน มันก็สิเฮ็ดให้ดินบ่แข็ง นี่แหละข้อดี ข้อดีของการขายผลไม้แล้ว มันก็ไม่ได้ทิ้งทุกอย่างเนาะ มันก็ได้ทุกส่วนเลย แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยเป็นหยังจั่งซี้ค่ะทุกคน นี่แหละมาเว้าสู่พี่น้องฟัง ไม่มีปุ๋ยอื่นเลย ไม่มีปุ๋ยเคมี ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย คือรดน้ำแล้วก็ใส่ใส่เปลือกผลไม้ แล้วก็พวกใบมงใบไม้ที่ใบแก่ๆเสีย เฮาก็บ่ได้เอาให้มันทิ้งเรี่ยราดนะ เฮาก็จะเก็บเก็บเก็บใบแก่ๆมันมา แล้วก็มาใส่กระถางต้นไม้ค่ะ แต่แต่ละทีแต่ละทีหนูก็จะใส่กระถางต้นไม้แบบแบบนี้ นี่ด้านนี้ก็ก็เหมือนกันนี่อยู่ด้านนี้เลย เนี่ยค่ะ ด้านเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหัวสับปะรดเนาะ หนูแหม่มก็ไม่ได้ทิ้งนะ คือเอามาลงดินไว้เลย แล้วก็เอาพวกเปลือกผลไม้มาใส่แบบนี้เลย นี่ อันนี้มีแต่เพาะด้วยเมล็ดทั้งนั้น อันนี้ก็ซื้อเข้ามา หมายถึงว่าเฮาซื้อหน่วยมันมาเนาะ ซื้อหน่วยมันมาขาย โคนของหน่วยมันเฮาก็เอามาลงดินแบบเนี้ย เพื่อเมื่อมันแข็งแรงแล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นก็เอาไว้อนุบาลไว้ในกระถาง พอมันมีรากมีอะไรแล้ว มันแข็งแรงแล้ว เราก็เอาลงดินค่ะทุกคน เนี่ย ของพวกนี้ไม่ได้ซื้อเลย มีแต่แบบ มีแต่เปลือกมัน แล้วมันก็จะมีตาของ อันนี้ อันนี้เป็น อ่า อันนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นเผือกนะคะ เผือกใหญ่ พอเวลาเราซื้อเผือกมากินเนาะ เปลือกของเผือกมันก็จะมีตาเป็นตุ่มๆๆๆอ่ะ เราก็เอามาลงใส่กระถางไว้ทุกคน มันก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน ดู มีลูก มี มีลูกมันเยอะมากเลยเห็นไหม ลูกใบเล็กๆมัน มันขึ้นมาใหม่ค่ะทุกคน อันนี้คือผล ผลกำไรที่เราได้จากการซื้อมากินแล้วก็เอามาลงดินนะคะทุกคน อันนี้ก็คือกัน อนุบาลไว้แบบนี้แล้วก็เอาเปลือกพวกมะม่วงเปลือกอะไรมาลงไว้แบบนี้ เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายพอเฮาหดน้ำให้มันซุมื้อ พอเฮาหดน้ำให้มันซุมื้อมันก็จะย่อยสลายย่อยสลายนี่ ตรงนี้เหมือนกันค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม ข้างในมีแต่เปลือกผลไม้ทั้งนั้นเลย ก็จะมีสับปะรด เนี่ย เปลือกสับปะรด โคนสับปะรดเอามาลงดิน อันนี้ก็จะเป็นอัน อะไรนะ อ่า กระท้อนนะคะทุกคนนี่ เปลือกกระท้อน เม็ดกระท้อน เฮาก็เอามาลงใส่นี่นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบ เนี่ย มันจะ มันจะเอา มันเป็นวัฏจักรเนาะ เฮาบ่ได้ทิ้งอิหยังมันเลย เฮาก็เอามาใส่โคนต้นไม้ อันนี้ก็ มันก็งามเห็นไหม มันออกยอดใหม่แล้วทุกคน เฮาจะเด็ดมันเรื่อยๆ ตัดมันเรื่อยๆ เพื่อให้มันโป่งยอดใหม่นะทุกคนดู ให้ดู ดูข้างบน อันนี้คือยอดมะขามนะคะ ไม่ให้มันสูงนะ เราจะปลูกแค่ให้มันเป็นแบบไม้ที่สามารถกินได้ง่ายๆเนาะ ใกล้มือค่ะทุกคน อันนี้ก็เริ่มออกดอกออกยอดออกผลแล้วค่ะทุกคนนี่ นี่ ทุกอย่างคือเมล็ดทั้งนั้นเลย ไม่ได้ไปซื้อต้นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วไม่ ไม่ได้ซื้อด้วยตัวนี้ อันนี้เขาให้ พูดมันออกดอกเห็นไหม ฟังผลเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกมันเด้อ เดี๋ยวนุ่มมันจะพาทุกคนไปดูดอกมัน มาดูด้านนี้เลย ดอกมันสวยสวยดอกกระเจี๊ยบ ทุกคนดูสิล่ะ สวยไหม ดอกกระเจี๊ยบ ออกดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ มีหมากด้วย มีดอกด้วย อู้ อันนี้เอาไว้ถ้าเก็บกินเวลาแบบอากาศร้อนๆ หนูแหม่มก็จะให้มันแก่ พอมันแก่แล้วเราก็เอาดอกของมันมาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็เอามาต้มใส่กับน้ำอ้อยนะคะทุกคน มันก็จะได้รสชาติที่สดชื่น เวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆ เราก็จะได้กินน้ำกระเจี๊ยบสดชื่นสดชื่นเลยทุกคนเอ้ย นี่แหละค่ะ ยามเช้าของหนูแหม่มก็จะประมาณนี้ พาทุกคนชมรั้วชมสวน มันมีความสุขมากๆค่ะทุกคน คือแบบว่าสิ่งไหนที่เราได้ปลูกแล้วมัน มัน มันออกดอกออกผล มันให้ผลผลิตที่ดีก็อยากจะเอามาชื่นชม มาเชยชมให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นด้วยกัน และที่สำคัญนะทุกคน รวงข้าวนะคะทุกคน ปลูกไว้หนึ่งกอค่ะทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวดูด้านนี้จะได้เห็นชัดๆนะ รวงใหญ่มาก ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย แต่ว่าใส่เปลือกผลไม้ ปลูกในกระถางหนึ่งกอนะคะ ทุกคนนี่ได้ข้าวออกมาแบบ รวงใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน แต่กลัวว่านกนี่แหละ นี่ตัวปัญหาของเขาคือนกค่ะ เพราะว่านกมันจะมา จิกกินนะคะ เราต้องคอยดูแล แต่ว่ารวงมันคือใหญ่สุดๆเลยนี่ อันนี้กำลังใส่น้ำนม อันนี้คือกำลังใส่น้ำนมนะคะ ทุกคน ไม่ได้ปลูกข้าวในนาข้าวนะ ปลูกข้าวในกระถาง แต่ก็ได้เห็นผลผลิตก็คือชื่นใจค่ะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออเดี๋ยว สาม สี่ ห้า หก มีเจ็ดค่ะ อันนี้มัน มันแอ่นมานะคะ ทุกคน เจ็ด แปดค่ะทุกคน มีแปดกอ ในหนึ่งต้นมีแปดกอค่ะทุกคนเนี่ย มีแต่ห่วงใหญ่ๆเบิ่งค่ะ อันนี้หนูแหม่มจะเอาไว้เป็นขวัญข้าวนะคะ ทุกคน เอาไว้ อ่า ต่อยอดในปีถัดไปค่ะ ทุกคน จะปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้แหละ ก็จะเอาไปเป็นขวัญข้าวติดไว้ในรถนะคะ ทุกคน เรียกเงินเรียกคำเรียกขวัญข้าวมา เป็น พืชมงคลนะคะ เป็นข้าวข้าวที่เรา เก็บกินหุงกินนี่แหละ เราก็จะเอามา เพื่อที่จะต่อยอดในปีถัดๆไปค่ะทุกคน มันเบลอ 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 <laughs> บายบาย ยามเช้าของฉันก็แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเข้าเมืองใครอยากได้อะไร อ่า ก็ บอกนะคะ เดี๋ยวจะไปเอามาเพื่อที่จะมาให้ทุกคนได้บริโภคด้วยกัน <laughs> หนาบ่ล่าง ผมบ่หวี <laughs> ยามเช้าของฉันก็ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ